أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปรานและทางนำ จากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงได้โปรดประสบแด่ ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่าง ผมชริฟวงศ์เสงี่ยมขอรายงานตัวต่อท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องครับ ถ้าผมเนี่ย จะบอกกับท่านพี่น้องว่า มีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนี้เนี่ยละหมาด ทำอิบาดัตละหมาดมาราธอนหมายความว่าทำอิบาดัตละหมาดอย่างมากมาย ถือศีลอดมาราธอนถือศีลอดอย่างมากมายละหมาดแข็งถือถือศีลอดแข็งซิกรุลลอฮ์ ซิกเกตอ่านกุรอานซอดะกอฮ์ทำความดีต่างๆอย่างมากมาย ผมถามท่านพี่น้องว่าคนกลุ่มนี้ท่านพี่น้องจะจะว่าอย่างไร ท่านพี่น้องก็จะบอกโอ้คนกลุ่มนี้เป็นคนที่ดีมากเลย เป็นคนที่ดีประเสริฐเป็นคนรักของอัลลอฮ์อย่างแน่นอน ท่านพี่น้องก็จะว่าอย่างนี้ แต่ถ้าผมบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นชาวนรก ท่านพี่น้องจะว่าผมว่ายังไงบ้างอะ ท่านพี่น้องก็จะบอกอาจารย์ชริฟนี่โหอาจารย์ชริฟเลวมากแล้วพูดอย่างนี้ คนกลุ่มนี้อาจารย์เองก็พูดว่าเขาทำดีต่างๆนานาและอาจารย์มาบอกเขาเป็นชาวนรกได้อย่างไรท่านพี่น้องจะว่าผมใช่ไหม ท่านพี่น้องจะประณามผมใช่ไหมแต่ถ้าผมบอกอ้าวผมไม่พูดก็ได้นบีพูดว่าคนกลุ่มนี้เป็นชาวนรก ท่านพี่น้องจะว่าไงท่านพี่น้องไม่กล้าว่านบีแน่ แต่ถ้าพี่น้องจะถามว่า ท่านพี่น้องจะถามคำถามต่อมาอาจารย์ชริฟ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นกับคนกลุ่มนี้ ที่ทำดีอย่างมากมาย แล้วท่านนบียังบอกว่าเขาเป็นชาวนรก พี่น้องต้องถามคำถามนี้อย่างแน่นอนเลย และสิ่งที่ผมพูดเป็นจริงนะ มีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ล่วงหน้าว่าจะเกิดคนกลุ่มนี้ขึ้นชื่อว่าคอวาริชเอาแล้วท่านพี่น้องไม่ต้องสนใจชื่ออะไร ประเด็นก็คือว่าจะเกิดคนกลุ่มหนึ่งขึ้นที่ท่านนบีบอกเอาไว้ล่วงหน้าจะเกิดคนกลุ่มนี้ขึ้นเขาจะละหมาดจะทำอิบาดัตกันอย่างมากมาย แต่ท่านนบีก็บอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย เป็นสุนัขกีฬาบุญกีฬาบุญนาร์จะเป็นสุนัขในไฟนรกนบีว่าเจ็บเป็นสุนัขในไฟนรก
กิลาบุนนัร
ถ้าพี่น้องแปลกใจไหมละหมาดถือศีลอดทำอิบาดัตทำความดีอย่างมากมายแต่ทำไมนบีบอกว่าเขาเป็นสุนัขในนรก นี่นบีพูดผมไม่ได้พูด ถ้าพี่น้อง ได้ข้อคิดอะไรมั่ง จากหะดีษต้นนี้หะดีษเชื่อถือได้นะ สืบสายรายงานและเชื่อถือได้ตรวจสอบแล้ว เป็นสุนัขในนรกทำไมนบีว่าเขาแรงถึงขนาดนั้น คำตอบก็คือว่าการกระทำเนี่ยผมเน้นอยู่เสมอว่าในอิสลามเนี่ยหลักๆหนึ่ง ความเชื่อ ต้องตามสลัฟ สองสลัฟคือบุคคลสามร้อยปีแรกนับจากท่านนบีไปสามร้อยปี แล้วก็ เป็นอุลามะ ที่อยู่ในยุคสามร้อยปีแรก นะครับ เราจะต้องตามเขาในเรื่องไหนบ้างหนึ่งด้านอะกีดะฮฺ หลักความเชื่อหลักการศรัทธาต้องตามสลัฟตามกลุ่มอื่นหลงหมด สอง แนวทางหรือมันฮัจญ์แนวทางในการ ทำงานศาสนาจุดยืนที่เราจะมีต่อกลุ่มบิดเบือนเราจะต้องมีจุดยืนอย่างไรเราจะต้องรักใครเราจะต้องเกลียดใคร แนวทางสลัฟมีไว้ ข้อที่สอง สามหลักปฏิบัติ หลักฟิกหลักปฏิบัติก็ต้องตามสลัฟ แต่ไอหลักปฏิบัติมันมาโหลสุดมันมาท้ายสุดสำคัญน้อยสุดท่านพี่น้อง เพราะฉะนั้นคนที่กลุ่มเนี่ยที่ผมบอกในที่นบีบอกว่าเป็นสุนัขในนรกเนี่ยเขาได้แค่ข้อสามนะ อิบาดัตทำดีอย่างมากมายปฏิบัติความดีอย่างมากมายได้ข้อสาม แต่ข้อหนึ่งกับข้อสองของเขา เละเน่าพี่น้อง เละเน่า ไม่ตามสลัฟเรียบร้อยเลยจบจบเฮจบเจ๊งโบะเลย เรียบร้อยเลยจบหมดเลยอิบาดัตที่ทำเนี่ยหมดโมฆะหมดเลยอัลลอฮ์ไม่รับเป็นสุนัขในนรกไปเลย เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องเราเนี่ย จัดค่ายเยาวชนหรือจะจัดอบรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาไม่ใช่มาเน้นข้อสามอันดับแรกนะครับพี่น้อง ต้องเน้นหนึ่งกับสองหลักอะกีดะห์หลักการศรัทธาเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอะไรต้องเชื่อเกี่ยวกับอัลลอฮ์ให้ถูก สอง แนวทางแนวทางในการทำงานศาสนาจุดยืนที่เราจะต้องมีต่อคนกลุ่มคนต่างๆจุดยืนที่เราจะต้องมีต่อกลุ่มบิดเบือนต่างๆเราจะต้องมีจุดยืนยังไงสลัฟเขามีแนวทางให้เราจะต้องรักใครเราจะต้องเกลียดใครสลัฟมีแนวทางให้ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าอันที่สามนี่โอ้โหแจ๋ว perfect excellent มุมตัสดีเยี่ยมยอดเยี่ยมแต่สองข้อแรกนี่ ตก สอบตกไม่ผ่านครับท่านพี่น้องไม่ผ่านเหมือนกลุ่มขอวาริชที่นบีบอกเป็นสุนัขในนรกนี่แหละเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์อามีนเสริม
ครับ
จากที่ผมได้บอกไปอาจารย์อามีนเชิญทักทายพี่น้องก่อนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์
ครับอาจารย์ชะรีฟ
อาจารย์จะเสริมอะไรกับที่ผมพูดไปไหม
คือพี่น้องจำในสิ่งที่อาจารย์ชะรีฟพูดไว้นะ
อืม
พี่น้องจำกฎเกณฑ์
อืม
ข้อสรุป ข้อตัดสิน
ครับ
ภาพรวมทั้งหมดที่อาจารย์ชริฟพูดไว้ให้ดีเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมจะพูด
ครับ
อาจารย์ชริฟผมคงต้องขออนุญาตอาจารย์ชริฟหน่อย
จะขอทำอะไรอาจารย์
เออมันเงี้ยครั้งนี้เนี่ยผมอาจจะขอเน้นเรื่องชีอะห์อย่างเดียวเลย
เน้น
เน้นที่ว่าเน้นเน้นเน้นที่ว่ามิตินี่ไม่ใช่มิติวิชาการละ
เน้นในในมิติ มิติ มิติไหนอ่ะ
มิตินะซีฮัตมิติเตือนผู้ที่ขัดขวาง
อ๋อ
ผู้ที่ขัดขวางการต่อสู้ของเราที่จะต่อสู้กับชีอะห์
อืม
และผู้ที่เป็นตีนเป็นมือเป็นลูกหาบเป็นลูกไพร่พลให้กับชีอะห์มาตลอด
อ๋อโอเค
คืออาจารย์ชริฟ
อาจารย์จะเตือนคนของเราใช่ไหม
จะเตือนคนของเรา
อ๋อ
ผมไม่หวังเลยกับชีอะห์ในชีอะห์มันเกลียดผม ผมรู้โทรมาด่าผมทุกวันผมรู้มันเกลียด
เกลียดเขาเขาเกลียดอาจารย์เหมือนกับเกลียดเขาเกลียดอาจารย์เหมือนเขาเกลียดอิบนุตัยมียะห์นั่นแหละ
ใช่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ใช่ ใช่เหมือนที่เกลียดสลัฟมันเกลียดซอฮาบะห์จะไปหวังอะไรคนอย่างผม
อาจารย์รับรับรองถูกเกลียดยิ่งกว่านั้นอีก
ใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือมันเงี้ยอาจารย์ชริฟ
อืม
วันนี้ไม่หมดต่อพรุ่งนี้ต้องเอาให้เคลียร์
เอาเอาให้เคลียร์เลยเอา
คือมันเงี้ยอาจารย์ชริฟ
เอาเอาให้เป็นวิชาการกันแล้วกัน
เอาให้เป็นวิชาการเลยนะ อาจารย์ชริฟรู้ไหม
<laughs> เอาเป็นวิชาการ
ผมเจ็บแค้น ผมรู้สึกเสียใจมาตลอด
อืม
ว่าการที่ชีอะห์เผยแพร่ลัทธิของเขาในประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ชริฟ
อืมอืมครับ
ส่วนหนึ่งและอาจจะเรียกว่าส่วนสำคัญเลยก็ว่าได้
อืมครับ
เขาไม่ได้เผยแพร่ตามลำพังอาจารย์ชริฟ
ยังไง
การที่เขาเอาลัทธิอุบาทลัทธิชั่วของเขาซึ่งเราเคยได้พิสูจน์มาแล้วนะว่าพวกชีอะห์มีอันตรายด้านหลักการศรัทธาเพียงใดเนี่ยเราได้พิสูจน์มาหลายตอนแล้ว
ครับ อืม
การที่เขาสามารถเอาลัทธิชั่วนี่มา แพร่กระจายอยู่ในหมู่นั่นหมู่นี่อย่างเงี้ย
อืม
มันมีปัจจัยมาอยู่สองประการอาจารย์ชริฟ
ปัจจัยที่ทำให้แพร่เนี่ยนะ
ใช่ที่ทำให้พวกนี้แพร่เนี่ยมีอยู่สองประการ
อืม ครับ
ปัจจัยที่หนึ่ง คือพวกซุนนีไซยีอะห์เนี่ยแหละ
แปลว่าอะไร
พวกซุนนีชั่วซุนนีเลวที่ทรยศต่อหลักการอิสลามผมพูดตามจุดยืนสลัฟอาจารย์ชริฟ
อาจารย์จะจะจะยังไงเขาไม่ดียังไงเดี๋ยว
คือ พี่น้องคนพวกนี้เป็นซุนนีในแง่อะกีดะห์
อืม
ภาพภาพรวมทั่วๆไปหลักศรัทธาทั่วๆไป
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งอัลลอฮ์ข้อสองรอซูลเลยหกข้อที่พี่น้องเรียนนั่นแหละ
อ่าอ่า
ถือทั่วๆไปแล้วก็ละหมาดก็พอจะตรงตามสุนนะห์บ้างแต่จุดยืนของเขามันไม่มีอาจารย์ชริฟ
มันฮัจ
มันฮัจ
ข้อสองข้อสอง
จุดยืนที่จะต้องผูกมิตรกับคนที่อัลลอฮ์สั่งให้ผูกและจะต้องเป็นศัตรูกับคนที่อัลลอฮ์สั่งให้เป็นเนี่ยเขาจะไม่มี
ข้อสองเขาไม่มี
เขาไม่มี
อืม
ชีอะห์แพร่กระจายกับคนพวกนี้ได้ประการที่หนึ่ง คือชีอะห์จะยืมไอ้คนพวกนี้ไปเป็นฐานให้ชีอะห์มันเดินหน้าได้
อ๋อ
ในสังคมซุนนี อย่างเช่นไปไปเอาเงินยัดปากยัดกระเป๋าตังค์ไอ้พวกด็อกเตอร์
ทั้งหลาย
น้ำเน่าบางคนเนี่ย
อ่า
ให้มาเป็นหน้าฉากเวลาบรรยายชีอะห์สถานทูตไอ้ประเทศชีอะห์ไม่ต้องออกชื่อประเทศนะนะ
อืมอืมอืม
สถานทูตประเทศชีอะห์จัดงานบรรยายก็ไปดึงไอ้ด็อกทั้งหลายเนี่ยมานั่ง พูดอย่างเงี้ยพูดพูดพูดเพื่อที่จะได้ดึงซุนนีเข้าไปไปเข้าวงไง
อืม คือ คือพวกด็อกเตอร์พวกนี้คือเหมือนกับเหมือนกับคนหลงไหลในตัวเขาแล้วก็เหมือนกับ
ใช่ โอ้ด็อกเตอร์นั้นด็อกเตอร์เนี่ยนะผมตัดเตอร์ออกเหลือด็อกพอแล้ว
ด็อกเตอร์ ชาวบ้านไม่รู้อะ อาจารย์ชาวบ้านไม่รู้ไง
ใช่
ก็เลยไปหลงเฮ้ยขนาดด็อกเตอร์คนนั้นเขาจะนั่งกับชีอะห์ได้เลย
อาจารย์ชริฟถ้าโลกเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ได้แค่นี้นะผม ถอดคำว่าผมแบบแทบไม่อยากเรียนด็อกเตอร์ด้วยซ้ำแต่พูดประชดประชัน
คือทำทำลายแนวทางสลัฟหมดเลย
ใช่ดูถูกระบบการศึกษาด้วยแต่เอากันจริงๆอ่ะ
อืม
เรียนด็อกเตอร์มาทำไมความ ความรู้ได้แค่นี้
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์บอกอาจารย์พูดตามแนวทางสลัฟใช่ไหมอากับอาการกิริยาอาจารย์ที่บูบูอย่างเงี้ยสลัฟก็ทำงี้ใช่ไหม
สลัฟเขาทำกันอย่างนี้อาจารย์ชริฟในรายละเอียดโอ้มากมายอาจารย์ชริฟสลัฟนี่ทั้งด่าทั้ง
ยิ่งกว่านี้
คือสลัฟเนี่ยด้วยความแค้นด้วยความหวงแหนในหลักการศาสนาไง
อืมเดี๋ยวผมชี้แจงพี่น้องนิดนึงนะคือเวลาเราพูดกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันเนี่ยพี่น้องอะลิสซุนนะห์เนี่ยอะลิสซุนนะห์นะขอย้ำว่าพี่น้องอะลิสซุนนะห์เวลาเราสอนให้เขาละหมาดถือศีลอด
อืม ใช่ เราจะสอนเบา
สอนให้เขาอ่านกุรอานสอนอธิบายเรื่องความดีต่างๆเนี่ยเราสอนด้วยอากัปกิริยาที่นิ่มนวลสุภาพนี่คือแนวทางสลัฟส่วนในกรณีที่พูดถึงกลุ่มที่บิดเบือน
ๆอืม ใช่ อืม
หรือคนที่อ้างตัวเป็นซุนนีแต่ไปเป็นฐานรองรับให้ลัทธิบิดเบือนทำงานต่อไปได้เนี่ย
อืม อืม
การพูดถึงคนกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะต้องพูดด้วยอากัปกิริยาที่รุนแรงและตำหนิเขา
ต้องตำหนิ รุนแรงใช่
นี่นี่คือสลัฟนะ
คืออาจารย์ชริฟอัลกุรอานเองเวลาพูดถึงกาเฟรอัลกุรอานก็แบ่งกาเฟรสองแบบ
อืม
กาเฟรที่ดีเราก็จะพูดชี้นำแต่กาเฟรมุชริกนี่มันเลวมันต่อต้านนบีเราเปรียบเหมือนปศุสัตว์ไปหาอ่านเอาเอง
ครับ ใช่อาจารย์อามีนมีอาจารย์บางคนซุนนะห์แล้วเนี่ย
ใช่ไหม อืม
เผยแพร่ซุนนะห์เนี่ย คือไปคือเนี่ยถ้าพี่น้องพี่น้องฟังให้ดีนะฟังผมให้ดีนะ อาจารย์ซุนนะห์บางคนผมบอกบางคนนะ
อืม
ยกหลักฐานดิบอาจารย์ถ้าพี่น้องฟังให้ดีนะหลักฐานดิบหมายความว่าไปจับหะดีษต้นนั้นมาต้นนี้มาต้นนั้นมาต้นนี้มาแล้วมาปรุงสูตรเอง
อืม
พี่น้องฟังให้ดีนะอาจารย์ซุนนะห์บางคน
อืม
ไปจับหะดีษต้นนั้นมากุรอานต้นนี้อายะนี้อายะนั้นมาแล้วมาปรุงสูตรเองเข้าใจเอาเองเพื่อที่จะตัวเองจะมาสนับสนุนตัวเองว่าโอ้ยเราต้องพูดเพราะเพราะพูดดีๆอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม อืม
แต่คำถามที่ต้องถามว่าไออายะกุรอานดิบๆหะดีษดิบๆที่ยกมาเนี่ย ทำไมไม่เอาการปรุงของสลัฟอะทำไมต้องปรุงสูตรเองอะ
คืออาจารย์ชริฟเสริมนิดหนึ่งอาจารย์ชริฟคงเคยได้ยินว่าครั้งหนึ่งซอฮาบะห์เนี่ยเคยอาบน้ำละหมาด
อืม
และล้างเท้าแบบกระปิดกระปรอยหน่อย
อืม
เช็ดเช็ดลูบๆไม่ได้ล้างตามสุนนะนบีนบีใช้คำพูดที่รุนแรงมาก
ครับ อ่า
คือนบีคือนบีพูดพูดมากับว่า ขอให้ส้นเท้าของผู้ที่อาบน้ำละหมาดไว้เนี่ยแบบเช็ดเช็ดเนี่ย
ไม่เกลี้ยงอะนะ
ไม่เกลี้ยง
ไม่ไม่ทั่วถึง
ขอให้ถูกไฟนรกเผา
อืม
อิหม่ามบุคอรีเอาหะดีษนี้ไปบันทึกในชื่อบาปที่มีความหมายว่า
ชื่ออะไรชื่อบท
ชื่อชื่อบทหมวดหมู่หะดีษที่มีความหมายว่าอนุญาตให้ใช้เสียงดัง ในการสอนศาสนา
ในการ อ๋ออิหม่ามบุคอรีเป็นนักหะดีษอย่างที่เรารู้กันบุคอรีเนี่ยอันดับหนึ่ง
อืม
number one เลยหะดีษของอิหม่ามบุคอรี
อืม
อิหม่ามบุคอรีเอาหะดีษต้นที่อาจารย์อามีนยกอ่ะที่ท่านนบีว่าคนที่อาบน้ำละหมาดไม่ทั่วถึงให้ไฟนรกกินส้นเนี่ย
อืม อืม
อิหม่ามบุคอรีเอามาเป็นหลักฐานว่าอนุญาตให้สอนศาสนาด้วยเสียงดังได้
อ่ะทีนี้เข้าเรื่องเข้าประเด็น
ใช่ไหม นิดนึงอาจารย์ก่อนจะเข้าประเด็นอาจารย์ทีนี้ถ้าพี่น้องฟังให้ดีนะผมขอย้ำนะพี่น้องต้องระวังให้ดีแม้ว่าจะเป็นอาจารย์ซุนนะห์ก็ตาม
อ่า อืม
อาจารย์ซุนนะห์หลายท่าน
อืม
ยกหลักฐานดิบขอย้ำว่าหลักฐานดิบคือยกหะดีษมายกกุรอานมายกหะดีษมายกกุรอานมาเพื่อจะมาสนับสนุนสิ่งที่ตัวเองจะเอาแต่คำถามคือกุรอานดิบๆอายะห์กุรอานดิบๆหะดีษดิบๆที่ยกมาเนี่ยอย่าปรุงเอง
อืม
ทำไมไม่เข้าใจตามสลัฟ ว่าสลัฟพูดกับคนกลุ่มนี้ต้องใช้อากัปกิริยาเสียงอย่างไรเวลาพูดกับคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาใช้อากัปกิริยาเสียงทำเสียงดังหรือเสียงค่อยหรือนอบน้อมอย่างไรอย่าปรุงหลักฐานเองปรุงหลักฐานเข้าใจหลักฐานตามสลัฟอย่าปรุงหลักฐานตามความเข้าใจตัวเอง
อาจารย์ชริฟอ่ะทีนี้เข้าประเด็น
อาจารย์เชิญ
ผมบอกแล้วนะว่าจะมีพวกที่หนึ่งที่เป็นสื่อที่ให้ชีอะห์เนี่ยกระจายตัวในสังคมบ้านเรา
อืม
คนพวกนี้ต้องรับผิดชอบต่อเราและผมขอตักเตือนท่านถ้าท่านรู้อยู่แก่ใจว่าท่านเป็นอะไรกับชีอะห์อยู่
อืม
ท่านต้องรับผิดชอบต่อเราในฐานะที่ท่านทำให้ลัทธินี้กระจายตัว
อาจารย์ถ้าเขาอ้างว่าผมไม่รู้ชีอะห์เลวยังไงชีอะห์บิดเบือนยังไง
ไม่รู้แล้วทำไมไม่เรียนล่ะ
ด้านตัวด็อกเตอร์นะ
ฮะ
ด็อกเตอร์ดุนยา
ดอกเตอรดุนยาคือจริงๆอาจารย์ชริฟเขาไม่รู้ไหมเขาดูรายการเราบางทีก็มีแต่เขาต้านพักเดียวเลยไง
แล้ว อืม อ๋ออ้าว
อาจารย์อาจารย์ฟาริดเคยพูด
อืม
ไม่รู้ก็ถามสิเสือกเถียงทำไม เรื่องชีอะห์เนี่ย
อ๋อ อาจารย์นี่
อาจารย์ฟาริดเคยถูกถามที่มอภูเก็ต
อาจารย์ฟริดเนี่ยโดนตลอดนะช่วงนี้
ที่ภูเก็ต อ๋อผมอ้างอิงท่านท่านเป็นมารอเจีย
<laughs> อาจารย์อาจารย์เอาอาจารย์จะเสียอะไรต่อไปเชิญ
ใช่ คือนี่คือพวกที่หนึ่ง
อ่า
ยกตัวอย่างไปสืบเอาเองเป็นใครนะ
อืม
คือเนี่ยอาจารย์ชริฟถ้าตามสลัฟเนี่ย สลัฟสั่งให้ออกชื่อแล้วนะ
แต่ว่าเรายังเรายังโอ้โหเราเนี่ยยังอด
เอาว่ากันเถอะยังยังยังเบานะผมยังอดทนนะ
เรายังเบากว่าสลัฟนะไม่
ไม่อยากจะทำให้ทีวีมันสั่น
ไม่ได้ออกชื่อนะ
ใช่ไม่ได้ออกชื่อเพราะ
ถ้าตามสลัฟต้องออกนะ
อืมแต่ตามสลัฟต้องออก
โอ้โห
ยกตัวอย่างนิดนึงเอาอีกนิดนึง
เอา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 
อาจารย์ชริฟอิหม่ามดาริมีเราเคยพูดแล้ว
เป็นสลัฟท่านหนึ่ง
เป็นสลัฟเคยด่าพวกที่เป็นศัตรูกับอะลิซุนนะห์เหมือนหมูเหมือนหมายังเคยด่ามาเลย
อืมอืมอืม
เพราะไอ้นี่มันดื้อ
ครับ
คือมันดื้อเนี่ยสลัฟไม่ได้หวังว่าจะให้เขาได้รับฮิดายะห์แล้วมันปิดหูปิดตาแล้วแต่สลัฟต้องถล่มต้องหักล้างให้คนรู้ว่าไอ้นี่มันตัว
อืม ให้คนรู้
ตัวเลวใช่ไหมตัวเลวต้องประจานให้รู้
อืม ครับ
ทีนี้มันอย่างงี้อาจารย์นี่คือพวกที่หนึ่ง เนี่ยประเภทนี้มีด็อกเตอร์หลายคนเนี่ยมีมีด็อกเตอร์คนหนึ่ง
อืม
ไปเป็นฐานให้ชีอะห์
อืม
ไปออกสนับสนุนชีอะห์พูดเชียร์ชีอะห์พูดเชียร์อย่างนั้นอย่างนี้ทีวีบางช่องเนี่ยก็ต้องระวัง
อืมอืม
ขอพูดนะพี่น้องไปสืบมาเองทีวีไหน
อืม อืม
ทีวีบางช่องเนี่ย
ระวังเรื่องอะไร
ระวังชีอะห์แทรกเข้ามาในทีวี
อ๋อ
ผมเตือนพี่น้องไว้นะเราไม่ได้ต้องการจะบ่อนทำลาย เพราะศาสนาอิสลามมันต้องปกป้องถ้าวันนี้ต้องถึงขั้นแตกก็ถึงต้องแตก
คืออาจารย์ถ้าเราเปิดทีวีเพื่อยืนหยัดในแนวทางสุนนะแต่เราทำลายอะกีดะฮ์สลัฟเนี่ยจบ
จบไม่มีความหมาย
แล้วเอาอะกีดะฮ์ชีอะห์มาแทน
ไม่มีความหมายอาจารย์ชริฟ
โอ้จะจบนะ
อาจารย์ชริฟน้ำชาถังหนึ่งใส่ยาพิษก็ไปสองหยดก็ไม่มีใครกินแล้ว
เรียบร้อย
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราเราเรียกร้องนะให้ให้ยืนหยัดในแนวทางสลัฟ
อืม อาจารย์ชริฟทีวีบางช่อง สอนซุนนะห์หมดแหละตั้งแต่สอนเอาแปะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสอนซุนนะห์แต่เป็นซุนนะห์ที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน
อืม ยังไง
เป็นซุนนะห์แค่อิบาดะห์เป็นซุนนะห์แค่
เรื่องฟิกเรื่อง
แค่แค่เรื่องฟิกเรื่องละหมาดซุนนะห์ยังไง
ปฏิบัติ
ไอยาพิษนี่เข้ามาทีเดียวไอซุนนะห์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พังหมดเลยอ่ะ
เพราะไม่มีวัคซีนป้องกัน
เพราะไม่มีวัคซีนทีวีบางช่องเนี่ยมีสายผมโทรมาบอกเขายืนยันคนนี้ก็เป็นแกนนำที่ต่อสู้ชีอะห์แต่แกไม่ขอให้ผมออกชื่อ
อืม
ทีวีบางช่องไปเอาหนังชีอะห์ฉาย แล้วหนังเกี่ยวกับอะกีดะห์หนังเกี่ยวกับเรื่องหะดีษกอดีรคุมที่เราเถียงกันอยู่
อืม หนังที่ทำลายอะกีดะห์พวกเรา
ที่ทำลายอะกีดะห์แล้วหนังเวลามันดูแล้วมันมันขึ้นไง
อืม มันเคิร์มอยู่กับมันร่างสอนเราเราสอน
มัน emotion มันขึ้นไง
อารมณ์มันเร้าอารมณ์ไง
ใช่แล้วใครรับผิดชอบอ่ะ
ก็อาจารย์ที่อยู่ใน
สูตรนบีเนี่ยไหนอ่ะรับผิดชอบ
ก็ก็ต้องพูดให้ตรงไปตรงมาแหละ
ใช่
ถ้าทีวีมุสลิมเนี่ยมาบ้าบ้าบอเอาชีอะห์มาออกแล้วเราก็เราก็ไม่ยอมนะ
ใช่ คือถ้าทีวีมุสลิมเอาชีอะห์มาออกเนี่ยซึ่งมันไม่เป็นไปไม่ได้แล้ว
อ่า
ไม่มีเพราะเขาเอาเรามานั่งไม่มีวันอยู่แล้ว ชีอะห์เข้ามาผมต่อยแน่ <laughs> เดินเข้าทีวีนะอืม
หรือหรือถ้าเอาคนสนับสนุนชีอะห์เบื้องหลังมาออกเนี่ยนะ
คือ ทีวีบางทีวีนี่โดนสองกระทง เอาหนังชีอะห์มาออกไปเอาไอ้ตัวสนับสนุนชีอะห์ไปเป็นพิธีกรไปเป็นวิทยากร เนี่ย
อืม
พี่น้องจำไว้นะ
ท่านพี่น้อง
ระวังทีวีนี่ไว้
เราเรียกร้องนะท่านพี่น้อง
อืม
ซาลัฟเนี่ยเขามีสามนะสำคัญสุดอะกีดะห์
ใช่ อืม
สองเนี่ยไม่ใช่ฟิกนะ
อืม
มันฮัจแนวทางที่อาจารย์มินพูดถึงอยู่นะ
ใช่ คือโอเคแหละทีวีนั้น เรื่องอื่นเขาสอนดีอัลฮัมดุลิลละห์สอนตามซุนนะห์เราก็ชื่นชมไปแต่เรื่องนี้มันชื่นชมไม่ได้
อืม อาจารย์ความเสียหายมัน
ความเสียหายมันอันตราย
มันมหาศาลนะ
มันอันตราย
อืม
มันอันตรายและไอชีอะห์เนี่ยมันมาอย่างเงี้ยมานิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆไม่กี่สมัยแล้ว
ครับ คือเขาเขาดิปโลมาติกเขาเป็นการเมืองเขาเป็นการทูตแต่เราเนี่ยไม่รู้เป็นการอะไรไม่ทันเขา
ใช่ เขาเป็นการทูต ไม่เป็นการสักอย่างนี่คือ
เขาเป็นเขาเป็นนักการทูตอาจารย์ชีอะ
ใช่เขาจะไปเอาไอ้ประเภทด็อกเตอร์ดูแล้วมันขลังขลัง
คืออาจารย์
ประเภทล้ำหน้าเนี่ยมาเป็น
เขาเรียกเขาเรียก strategy ยุทธศาสตร์ในการทำงานของชีอะห์เนี่ยท่านพี่น้องมันแยบยลนะ
อืม ใช่ อืม
มันหลายขั้นตอนนะเขาไม่ใช่มานั่งบรรยายอย่างผมอาจารย์อามินอย่างเดียวนะเขามียุทธศาสตร์ในการเผยแพร่ลัทธิชีอะห์นะหลายหลายยุทธศาสตร์
ใช่ อืม ใช่
แต่เรานอกจากจะไม่เป็นยุทธศาสตร์และรับมือไม่เป็นแล้วยังเชิญเข้ามาในทีวีอีก
อืม
จะว่ายังไง
นั่นแหละ อ่ะยกตัวอย่างมีด็อกเตอร์คนนึง เขาขอมาไม่ให้ผมออกชื่ออ่ะเขาไม่ออกก็ไม่ออก
อืม
มีด็อกเตอร์คนหนึ่งดูพฤติกรรมนี้ไว้แล้วก็ไปปรับใช้กับด็อกเตอร์คนอื่นถ้ามีแบบนี้พี่น้องบอยคอตไปเลยคนแบบนี้ไม่ต้องไปเอากับมัน
จะรับพูด
สลัฟพูดนี่คือจุดยืนสลัฟมันเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่ คือ คืออาจารย์ไม่ได้พูดตามอารมณ์ตัวเองแต่เอางี้ดีกว่าคืนนี้
ใช่ เอางี้ดีกว่า คืออาจารย์ชริฟสถานทูตของบางประเทศที่เป็นประเทศชีอะห์
อืม
มันจัดบรรยายหัวข้ออะไรรู้ไหมอาจารย์ชริฟปรัชญาการเมืองในทัศนะอิหม่ามโคไมนี
อืม
อ่ะอาจารย์ฟาริดบอกว่าโคใช้ไหมเนี่ย โคใช่หรือไม่เนี่ยในในคือสำนวนอาจารย์ชริฟ
อ่า อ่าอ้างอ้างอ้างจาฟริดตลอดเลยคืนนี้
เอออ่ะ ใช่ไหม โคไมนี่ปรัชญาการเมืองแล้วปรัชญาการเมืองโคไมนี่มันเป็นปรัชญาอะไรอ่ะปรัชญาอิหม่าม
<laughs> อ่า อ่า อ่าฮะ
ปรัชญาการเมืองอะไรโคไมนี่บอกว่าแท้จริงแล้วนะอินนะอาอิมมะอาอิมมะอิสนาอาชาริยะของเราเนี่ยอัฟฎอลุมินอัมบิยะวะรอซูล
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แท้จริงแล้วอิหม่ามสิบสองนะประเสริฐกว่าบรรดานบีบรรดารอซูลเนี่ยปรัชญาอะไรการเมืองเนี่ย
โอ้โห
นี่คือ สิ่งที่อยู่ในหนังสืออัลฮุกูมะอัลอิสลามียะหน้าที่ห้าสิบสองโคเมนีเขียน
แล้วอาจารย์ยกมาทำไม
และได้ด็อกเตอร์นี่ไปบรรยายด้วยงานนี้ไปบรรยายด้วย
อ๋อไปบรรยายด้วย โอ้โห
อ้างไงรู้ไหมอาจารย์ชริฟอ้างไงรู้ไหม
อืม
อ้างยังไง
นั่นยังไงใครอ้าง
ด็อกเตอร์คนเนี้ย
อ้าวอ้าวอ้าง
ผมไม่ใช่ชีอะห์แต่เราทำงานชีอะห์ได้ทำไมมุสลิมทำงานกาเฟรได้ทำไมทำงานชีอะห์ไม่ได้
โอ้โหนี่เนี่ยไม่เป็นแนวทางสลัฟเอาเอาชีอะห์มาเทียบกับกาเฟรอาจารย์ชี้แจงนิดนึง
ถ้าก็ถ้ากาเฟรมาด่านบีมูฮัมมัดผมว่าไม่ไป
อืม
กาเฟรที่เราทำงานกาเฟรอะไรอาจารย์ชริฟ
กาเฟรที่ไม่ใช่ศัตรู
กาเฟรที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่เขาไม่ได้ทำลายอิสลาม
ไม่ได้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับอิสลาม
กาเฟรที่ทำลายอิสลามจะไปซื้อขายกันมันยังไม่ได้เลยอาจารย์ชริฟถ้าทำลายอิสลามทางตรงแล้วเนี่ยแล้วเงินที่ซื้อขายเนี่ย
อืมอืม เนี่ยอาจารย์เวลา
เอาไปทำลายอิสลามเนี่ย
แนวทางสลัฟก็ไม่รู้ตรรกะก็ยกมาเพียบกันผิด
นั่น แล้วอาจารย์ชริฟดูนะดูคำดูข้อยืนยันคำพูดของท่านอาจารย์อาบิดีนฮัสซันอาจารย์อาบิดีนฮัสซันเป็นอีกคนหนึ่งที่ต่อสู้
อืม
อยู่บนแนวทางสลัฟอาจารย์อาบิดีนฮัสซันพูดว่าจำไว้ให้ดี พวกสลัฟพวกซุนนะห์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นพวกเดียวที่พูดกับใครไม่ได้เลย
อืม
เข้ากับพวกบิดอะฮ์อื่นไม่ได้เลย
อืม
เป็นตัวแปลกอยู่ตัวเดียวเพราะจะไปเข้าความผิดไม่ได้นี่คือลักษณะสลัฟแต่พวกบิดอะฮ์อื่นเนี่ยเข้ากับบิดอะฮ์กันเองหมด
อืม อ่า อืม อืม
และดูนะคำพูดเจ้าของคำพูดที่ว่าทำงานกับชีอะฮ์ได้เพราะทำงานกับกาเฟรยังได้เลยเนี่ย
อืม
ผมเป็นมุสลิมไหมถามก่อนในทัศนะคุณเป็น
เป็นเป็นเป็น
ผมจะจัดบรรยายหัวข้อปรัชญาการเมือง ตำแหน่งผู้นำในทัศนะอิบนุตัยมียะห์คุณจะมาผมจะเชิญ
อืม
ไม่มา
อืม
ไม่กล้ามาหรอก
มามาก็เดี๋ยวก็โดนถล่มมาสิ
เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ชริฟ เพราะมันเป็นสลัฟ มาเชียร์อิบนุตัยมียะห์เดี๋ยวไปขัดแย้งกับบิดอะฮ์อีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
นี่นี่คือความเลวของคนพวกนี้
คือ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  คือเข้าเข้ากับคนอื่นได้หมดแต่เข้ากับแนวทางสลัฟ
ใช่ เข้ากับความเท็จนะได้หมดแต่แนวทางสลัฟไม่เอา
เข้าไม่ได้
เนี่ยคือปัญหา
คือถ้ามาแนวทางสลัฟเนี่ยมันหมายความว่าต้องทำใจว่าจะเป็นศัตรูกับหลายๆกลุ่ม
ใช่
แต่ถ้าแต่ถ้าเราเป็นมิตรกับกลุ่มที่บิดเบือนทั้งหลาย
ใช่
ก็ทำใจว่าเราจะเป็นศัตรูกับแค่คนกลุ่มเดียวคือแกกลุ่มที่แนวทางสลัฟ
ใช่ เดี๋ยวพี่น้องฟังนะฟังวันต่อๆมาผมจะยกคำพูดสลัฟหนึ่งที่เป็นสัจธรรม
อืม
สลัฟบอกว่าอย่างน้อยที่สุดในยุคที่สลัฟมีชีวิตอยู่เนี่ย มีอยู่ห้าพวกนะ
อืม
ที่รุมสลัฟอยู่
ห้าพวก
ห้าพวกนี้ก็หนักหนาสากันอ่ะหมดเวลา
อ้าวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดเวลาหมดเวลาห้าพวกเดี๋ยวพี่น้องติดตามชม
ห้าหกพวกใช่แล้ว
ในวันในวันในในครั้งถัดไปดีกว่าหมดเวลาแล้วนะครับผมไม่ต้องสรุปอะไรแล้วพี่น้องจากลากันเลยดีกว่าตรงนี้จนกว่าจะพบกันในครั้งต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์